เอ่ย
แปลว่าคำสาปครับผม
ว่า คำสาป
ความอัปยศอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โห ดูอัปยศอสู
นี่นะคะอัปยศค่ะ อัปยศค่ะ
ก็วงเคิร์นนะครับก็มาแสดงเป็นวงสุดท้ายค่ำคืนนี้
ครับผม
เดินทางมาถึงนี่ตั้งแต่กี่โมงครับ
ประมาณ2 ทุ่มอะครับ
แล้วระหว่างนั้นไปทำอะไร
ก็นั่งอยู่แถวๆเนี้ยครับ
โอ้โหถือว่าเป็นวงสุดท้ายที่มีการรอคอยที่เยอะแยะมากมาย
ยาวนานมากนี่ก็ปาไปเที่ยงคืนแล้วเนาะ
ก็เหมือนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ยังชมพวกเราอยู่นะครับ
ยังเป็นกำลังใจให้กับนักร้องนักดนตรีของเรานะ
ยังเป็นกำลังใจให้อยู่ วงล็อกวงนี้ตั้งมากี่ปีแล้วครับ
ก็ ตัวผมเองเพิ่งเข้ามาอยู่ครับผม
น้องใหม่
พวกพี่เขา
น้องใหม่ล่าสุด
เฟชชี่แกเฟชชี่
เบชี่
เหมือนคนบางคนที่กำลังจะไปเป็น นะครับก็หลังจากวงนี้นะครับเสร็จสิ้นการแสดงแล้วนะครับก็ถึงเวลาฮะ <laughs> มีการส่งรูปขึ้นมา รูปใครเอ่ยครับ รูปใครครับเนี่ย อ๋อมือกลองโอ้โห
มือกลองแหวนคุณแม่ใช่ไหมคะ
นี่ มีแฟนคลับส่วนตัว
มีแฟนคลับส่วนตัว
นะครับหลังจากจบการแสดงในช่วงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาประกาศผลนะครับมอบรางวัลให้กับทีมร็อกชนะเลิศ
ถูกต้องค่ะจากที่ช่วงหัวค่ำเนาะที่มีโค้ชแดนไปแล้วนะคะ
หน้าใหม่จะเป็นใคร ใช่ครับหลังจากเราทราบผลประกาศของ cover dance ไปแล้วต่อไปจะเป็นการทราบผลประกาศของวงร็อกนั่นเองว่าใครจะเป็นแชมป์ใหม่นะครับหลังจากที่พี่แกงนั้นก็ได้สละสิทธิ์ในเวทีนี้ไปนะครับเราก็มารอลุ้นกันในช่วงนี้พร้อมยังครับ
ยังไม่พอ
แหมมือกลองพร้อมข้างๆยังไม่พอ เรา เอ๊ะ เดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้นะครับขอให้วงร็อกนะครับที่ทำการประกวดไปแล้วนะครับมาเตรียมตัวอยู่ทางด้านข้างเวทีนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวรับรางวัลและฟังการประกาศผลจากทีม ผู้ให้รางวัลนะครับแล้วก็3ทีมที่ประกวดสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็น Mosquito นะครับแมสและวงที่กำลังจะทำการแสดงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้รับฟังคอมเมนต์ทีเดียวเลยทั้ง3วงพร้อมกันนะครับว่าทีมไหนจะเป็นอย่างไรหลังจากที่เราไม่ได้ฟัง
คอมเมนต์เลยจากสามวงสุดท้ายนะคะ
คอมเมนต์เลยนะครับทั้ง 3วง พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับทางด้านซ้ายพร้อมไหมครับพร้อมครับ ตรงนี้ยังไม่พร้อมครับ เดี๋ยวเรารออีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
วันนี้ก็
ค่ำคืนนี้
พิธีกรก็มีคนที่รู้จักส่วนตัวเหมือนกันก็แอบเชียร์เล็กๆนะ
ก็วันนี้ก็มาประกวดทั้งหมด3 4 5 6 7 วงด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Spectre สนิมเซรูมนะครับ
7 วงสุดท้ายไม่ทราบว่า
Lip Sync Mosquito Mat และ Cube วงนี้นะครับ
ไม่ทราบว่า 7 วงใช่ไหมคะพี่
อ้าวเซรุ่ม เซรุ่ม
มีพายกระซิบนะ
นะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มีพายกระซิบมีพายกระซิบ
อ่ะ พร้อมไหมครับ ไหมครับ
รู้สึกจะยังไม่พอ
วงนี้คล้ายๆจะมีแบบหมอลำมีคีย์บอร์ด
ใช่ค่ะพี่เขาเป็นวงร็อกค่ะ
อ้าววงร็อกเหรออ้าวไม่แน่อาจจะมีการ
ใช่
adapt ไงใช้เพลงแบบตึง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 
ไม่ใช่อะค่ะพี่ไม่ใช่อะ
โอ้โหหัวหน้าทีมออกมาเอง หัวหน้าทีม
นี่ก็เป็น 7 วงสุดท้ายใช่ไหมคะพี่
เจ็ดวงสุดท้ายนะครับที่จะ
ไม่ทราบว่ากรรมการเรายังไหวกันอยู่หรือเปล่า
คณะกรรมการยังไหวอยู่ไหมครับ
คณะกรรมการของเรานะคะยังไหวอยู่หรือเปล่า
น่ากลัว
จะได้เราอะ
คณะกรรมการบอกยังไหวอยู่นะครับ
ยังไหวนะ
ท่านผู้ชมที่ชม Rock Award อยู่ยังไหวอยู่ไหมครับ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงหน่อยครับ แสดงว่ายังพอไหว
เรามีหน้ามาพี่ค่ะมีหน้ามาหน้าเวที
หน้า มาจะอยู่ทางแถบนี้นะครับเดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่ง พร้อมไหมครับ